สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้มาพบกับพิชสันนะครับวันนี้เป็นการจากลาที่ผมเสียใจไหมถามว่าเสียใจนะครับอยู่ด้วยกันมาประมาณ 6-7 เดือนนะครับระหว่างรอเครื่อง30แรงตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับเป็น Yamaha 30 แรงนะครับอยู่กับเรามาประมาณ 6 เดือนเกือบ 7 เดือนนะครับเพราะว่าผมสั่งจองไป30 แรงนะครับใช้เวลาจองประมาณ 6 เดือน กว่าจะได้มานะครับก็เขาให้ระหว่างนั้นบริษัท Yamaha เนี่ยก็เอาตัวนี้มาให้ผมขับระหว่างการรอนะครับก็เสียใจนะอยู่ด้วยกันมา 6 เดือนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแม่นางก็ทำให้ผมหากินได้เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้นะครับบริษัท Yamaha นะครับผมได้สั่งจองเครื่อง Yamaha 30 แรงตัวใหม่นะครับมาถึงวันนี้นะครับมาเป็นความภาคภูมิใจสำหรับผมนะที่จากเป็นเด็กหนุ่มที่แบบว่าไม่เคยมีอะไรเลยเป็นคนที่เกเรเป็นคนที่แบบว่ายังไงอะ เมื่อก่อนไม่ได้สู้ชีวิต แต่ตอนนี้ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ผมมีครอบครัวเนี่ยผมสู้ชีวิตมากจนบัดนี้นะครับได้ มีเครื่อง30แรง Yamaha เป็นของตัวเองนะครับผมจะใช้เป็น2จังหวะนะครับแล้วทำไมผมถึงเลือกบริษัท Yamaha นะครับเพราะว่าเขาดูแล take care ลูกค้าเป็นอย่างดีผมต้องแบบยังไงอะเวลาสมมุติว่าเครื่องมีปัญหาอะไรแล้วก็ รายงานเราตลอดว่าพี่เครื่องกำลังจะมาถึงแล้วนะเครื่องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพื่อการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องตัวใหม่นะครับเดี๋ยวต้องเป็นการจากลาเครื่องตัวนี้นะครับ
ตั้งก่อน โอเคตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ปึ๊บ โอเค โอเค เบากว่า โอเคเท่ากัน เดี๋ยวมี อะไรนะ มีดหรืออะไรตัดว่าจะสั่นเปิดเองเลย
เอาครับท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงนะครับ ขออนุญาตเปิด ในนี้ก็คือมีอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่าง ขออนุญาต มันเครื่อง มาท่านผู้ชม มาดูกันนะครับ
ห้าม
ไม่ยอมไม่เปิด
หันเดินหันเดิน
อ้าว
เย้
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ท่านผู้ชม พี่เจี๊ยบในนี้จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างพี่
ก็หลักๆอุปกรณ์พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
อ่ะเดี๋ยวเปิด
มีใบพัด
สันเปิด เครื่องยนต์ พร้อมใช้งานพร้อมใบพัดอยู่แล้วก็มีถังน้ำมัน
พัดอยู่แล้ว
24 ลิตร
ครับผม
สายบีบน้ำมัน 3 เมตร แล้วก็สาย safety สำหรับ ไว้สตาร์ท
สำหรับ
แล้วก็ตัว
คู่มื
คู่มือการใช้งาน
อการใช้งาน
รวมถึงหัวเทียนสำรองแล้วก็ชุด service เบื้องต้น
ครับ
นี่เราก็อยู่ในชุดเอา
อันนี้เป็นยามาฮ่า2จังหวะใช่ไหมพี่
2 จังหวะ 30 แรง
2 จังหวะ 30แรงทำไมผมถึงเอา2จังหวะมาท่านผู้ชมมันเร้าใจเวลาบิด
ตามมือตามมือ
มือใช่ตามมือเลยครับแล้วเป็นตัวใหม่ด้วยไม่การเสียเวลานะขออนุญาตไปติดตั้งงานดีกว่าครับผมท่านผู้ชม
ตามมือ ใช่ โอเค จัดไป ตอนเนี้ยมันเป็นเครื่องใหม่
ยังไม่ run-in
ต้อง run-in 10 ชั่วโมงตอนนี้พี่ run-in มาให้แล้ว10 นาที มันยังเหลือระยะอีกซึ่ง ง่ายๆคือสันใช้แบบ เร่งไม่สุดปอกอะ
ห้ามสุดนะ
ห้ามสุดจนน้ำมันถังเนี้ยหมด
ได้
แล้วหลังจากน้ำมันถังนี้หมดก็เต็มที่เลย
ครึ่งหนึ่งประมาณ50ครับ
เอาครับท่านผู้ชม ทำไมผมถึงซื้อเครื่อง Yamaha 30 แรงนะครับเพราะว่าเขารับประกันอย่างนี้นะครับ
ก็สำหรับเครื่องยนต์ Yamaha ทุกรุ่นนะครับ Yamaha Outboard เนี่ยเรารับประกัน1 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมงระหว่างนี้ถ้าใช้งานมีปัญหาก็ติดต่อมาทางผู้ขายได้
ติดต่อได้ตลอดใช่ไหม
เราก็จะมีการ service มีการตรวจเช็คว่ามันเกิดปัญหาอะไร
ตรวจเช็คนี่ฟรีหมดเลยใช่ไหมพี่ถ้ามันเกิดปัญหา
ใช่ครับใช่ครับอยู่ในรับประกัน
เห็นไหมครับท่านผู้ชม 1 ปีนะครับรับประกันมีปัญหาขับไปสมมติว่าเราไม่เป็นอะไรสมมติว่าเราไปกดผิดพลาดอะไรโทรถามได้ตลอด
ได้แนะนำการใช้งานได้
ท่านผู้ชม
ครับ
ไปท่านผู้ชมต้องการเสียเวลายกติดตั้งกันดีกว่าผม
โอเคที่จับนี้สายจับหาง
53
ลอง
อุ้ยเบา
อ่ะเฮ้ยเบา
เบาโถ
โอเค มันเบากว่าป่ะวะ
เบาพี่เบากว่าเยอะเลย
เราจะโชว์ว่าเครื่องเบานะ วางก่อน เดิม หมุนด้วยมือตัวเองเลยหมุนแน่นๆ หมุนเลยตำแหน่งเดิมแน่นๆ แต่ว่าน่าจะเชือกมันร้อยหน่อย กันเหนียว ร้อยมันแรง สาย safety สายน้ำมัน พร้อม
ถังนี้20 ลิตร
24 ลิตรสายน้ำมันก็ ใหม่ๆเลย ไป โอเค โอเคบีบโป่งให้ตึง เอาให้ตึงมือ เหมือนเดิมนะ จุกหัวถัง มันมีการระบายอากาศเราต้องเปิดคอยเปิดด้วยนั่นแหละ พี่ปิดไว้เดี๋ยววิ่งไปดับ
ครึ่งหนึ่งพอนะ
ครึ่งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว สันจะเสียบแล้วลองสตาร์ทดู ส่งกุญแจเบอร์ 10
สตาร์ทเลยนะ
เลย ทิ้งเลยทิ้งเลย อีกที เอ๊ น้ำไหล
ไหลปกติ
ควันเยอะไม่ต้องตกใจนะพี่ก็ส่งถังนะ ลองเร่งคันเร่งดู เบาหรือหนืดไป เร่งลองเร่งดู เร่งเหมือนเบิ้ลเครื่อง ตอนนี้เราอยู่ เดี๋ยวช่วงนี้ รถถ่ายไปเก็บเครื่องก่อนได้ แล้วเดี๋ยวพี่ขอปิดไมค์คุยกับสันตรงเนี้ย
แรงน้ำปั๊มไว้ ว่าแรงประมาณ บางทีผมจะจับเนี้ยถ้ามันร้อนอะไรแล้วมันไม่ใช่ถ้ามันปกติเครื่องตัวนั้นนะผมบอกอะเวลามันร้อนมันเคยจะดับแต่ถ้าเวลาเย็นมันไม่เคยดับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามีนัดส่งเครื่องยนต์กันนะ
ใช่
เป็นเครื่องยนต์ Enduro 30 แรงของ Yamaha นะครับ ก็เดี๋ยวต้องถามความรู้สึกของเจ้าของเครื่องก่อนว่าเป็นไงบ้างพอเห็นเครื่องใหม่แล้ว
รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นพูดแบบไงไม่ถูก มันเป็นเครื่องแรกของผมในชีวิตไงที่เก็บตังค์ซื้อ
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนใช้เครื่อง ทั่วไป 13 แรงแล้วมันเป็นเครื่องหางยาวแล้วมัน กำลังมันไม่ได้เหมือนเครื่องตัวแบบนี้พอได้มาใช้ปุ๊บแล้วมันติดใจ ก็เลยเก็บเงินไปเรื่อยแล้วก็ได้ตัวนี้มา
ก็สำหรับ Yamaha ตัวนี้เนี่ยคาดแดง Enduro ด้วย หลายๆคนสงสัยว่า Enduro คืออะไร ให้เรานึกถึงมอไซค์ก่อน ถ้ามอไซค์เราบอก Enduro เนี่ยคือมอไซค์วิบาก เหมือนกันเครื่องยนต์เนี่ย ที่เป็น Enduro เนื่องจากทางโรงงานผลิตเนี่ยเขาผ่านการทดสอบแล้วว่าเครื่องยนต์ตัวที่คาดแดง Enduro เนี่ย เหมาะกับการใช้งานทุกสภาพ ทุกสภาพ
แบบ
บูเลย
ขับไกลๆเลยใช่ไหมพี่
สบายเพราะนั้นก็ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ยาวๆ ใช้ยาวๆก็เดี๋ยววันนี้ไปลองดูว่า ประสิทธิภาพเครื่องเป็นไงบ้าง
ผมก็เลือกเป็น2จังหวะเพราะว่า ไปตามมือเลยเวลาเร่งแบบมันได้แบบเร้าใจแบบบิดมอไซค์เลยพี่ถ้าซีซีมันถึง2จังหวะนี้ใครๆก็รู้ว่ามันต้องปรี๊ด
เรียกว่ามาตามมือ
มาตามมือใช่
สำหรับเรือลำนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม
7 ฟุต
17 ฟุตซึ่งจริงๆสเปคเรือเนี่ยเกาะได้ถึง 40 แรง แต่ทางมิสเตอร์สันก็บอกว่า 30 แรงก็เหลือแล้ว ก็เดี๋ยวลองดูวันนี้เป็นไงบ้าง โอเคครับ โอเคครับสำหรับ เครื่องยนต์ใหม่แล้วกัน ตัวคันเร่งเนี่ยมาจากโรงงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบานิดนึงเพราะนั้นการขับเนี่ยอาจจะต้องการความหนืดเพื่อให้เราขับได้สบายขึ้นเพราะนั้นเดี๋ยวให้มิสเตอร์สันปรับตั้งก็คือง่ายๆใช้กุญแจเบอร์ 10 ตัวเดียว
ไอความหนืดก็เปรียบเสมือนแบบว่าเราเร่งไปแล้วมันจะไม่ตีกลับเร็วใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับถูกต้องถ้าเกิด ค่าเดิมโรงงานมันเนี่ยมันอาจจะลื่นนิดนึงเราอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง
มือมันจะช้าแต่ถ้าเราตั้งแบบนี้ให้มันแบบว่ากลับน้อยๆมันก็จะเบามือเราจะไม่ช้า
ใช่ ใช่ เดี๋ยวมิสเตอร์สันสามารถตั้งเองได้เลยครับง่าย
เราต้องหมุนตัวนี้ช่วยไหมหรือไม่ต้อง
ๆไม่ต้องครับ
ตั้งบีบเข้ากับตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลองปรับตั้งแล้วก็ลองบิดช่วยด้วยว่ามันหนืดแค่ไหนเอาที่เรารู้สึกโอเคครับ เป็นไง
อย่าง
โอเคนะ อีกนิด
โอเคโอเคแล้ว
โอเค โอเคอันนี้ก็จะเป็นระดับที่ มิสเตอร์สันโอเค
ใช่เพราะว่าไม่ต้องดึงกลับไปแรง
เดี๋ยวเราไปลองดูเดี๋ยวเราลองไปขับจริงดูโอเคครับ นี่ สายเป็นงี้ป่ะสวมหัวไปปุ๊บ ใส่แขนนี้ไปก่อนเส้นนี้ใส่แขนปุ๊บแล้วก็เอาสายเนี้ยคล้องรอบเอวแล้วมาประกบ เนี่ยสวมเข้าไปช่องนี้ก่อน เออแหละ
น่าจะเล็กมาหน่อย
เห็นป่ะ ให้มันปรับได้ โอเค โอเค เออใส่หน่อยไหม
ได้ก็ได้
มา
safety ผมก็จะเกี่ยวเข้านี่เลยนะ
เดี๋ยวเลย
เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากการติดตั้งเครื่องทดสอบการขับมาแล้วโหผมดีใจมาก เครื่องนี้แม่งนิ่มมากเลยท่านผู้ชมแล้วเครื่องนี้อย่างที่พี่เขาบอกว่าเครื่องนี้เป็นสายแบบลุยๆเลยใช่ไหมพี่
ลุยเลยครับ Enduro
ลุยแบบว่า ผมกะเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวรอให้ลานหินมันหมดแล้วผมจะขับไปแม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยาจะลองแบบยาวๆดูดันดูว่า
ยาวๆ
อันนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะลองไงพี่ว่าถ้ามันเกิดผิดพลาดอะไรผมสามารถติดต่อพี่ได้
เต็มที่ เต็มที่เลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆมากนะที่มาติดตั้งมากนี่ครับการดูแล
ได้ครับ
take care นี่ผมบอกว่าดูแล take care ดีมากแล้วก็มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อได้แล้วก็พี่ๆนะท่านใดสนใจนะครับมีเรือแบบผมแต่ยังไม่รู้คุณภาพสเปคเครื่องว่าจะใส่อะไรสามารถทักมาถามได้ที่เพจนี้นะครับผมจะขึ้นไว้2เพจนะครับนี่นะครับเพจ Yamaha 2เพจนี้เลยครับเข้าทักกันในข้อความเพจกันได้นะครับ
ครับก็เราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ติดท้ายเรือสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ครับก็ยินดีให้คำปรึกษา
แล้วก็ไม่ได้มีแค่เครื่องเรืออย่างนี้ด้วยมีเจ็ตสกีก็มีแล้วก็เรือสำเร็จรูปเรือเขาเรียกว่าเรืออะไรพี่
Boat package boat package ก็สามารถสอบถามได้
คือแบบครบชุดเลยสำหรับคนที่แบบว่ามี ทุนทรัพย์พร้อมที่แบบว่าขี้เกียจซื้อค่ายนู้นค่ายนี้มารวมกันแบบจบในที่ยามาฮ่าที่เดียวก็มีนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะผมดีใจมากเลยหล่อเลยครับท่านผู้ชม
ขอให้สนุกกับการใช้งานแล้วก็
ต้องรู้เลยพี่
ออกหมายไกลๆให้
ครับ
FC ได้ติดตามกันต่อไป
ใช่ รอดูเลยครับว่าได้เครื่องตัวนี้ผมจะพาไปที่ไหนที่แรกนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผัม
คร บสวัสดีครับ